สวัสดีครับวันนี้วิ่งผ่านมาด่านช้างสุพรรณนะครับ เห็นก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาท ก๋วยเตี๋ยว10 บาทนะครับเลยแวะเข้ามาดูหน่อยข้าวแกง30แกงป่านะครับ โรงลาบยะโส ต้มแซ่บส้มตำปลาเผาราบเข้าไปดูดีกว่าดูบรรยากาศนะครับ ด้านนอก หญ้าคานะครับเป็นหลังคา ดอกไม้สวยมากครับ จัดร้านได้สวยมากเลย ที่เราเห็นนี่เป็น คุณนายตื่นสาย ฮะดูข้างในนะครับ ประดับด้วยไม้ไผ่แล้วก็หญ้า อันนี้โต๊ะนั่งนะครับ เป็นกระจกแล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้านใน ครับตรงนี้เป็นจักรนะฮะ ปกติเราจะไม่เห็นหัวจักรแต่นี่เอาหัวจักรมาตั้งนะครับ ดีนะไม่เอาได้ไหมใครนั่งกินได้เย็บผ้าได้ด้วยยังไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นอินเดียแดง ชื่อร้านครัวด่านช้างนะครับ ไหนขอดูก๋วยเตี๋ยว10 บาทนะครับหน้าตาเป็นไงครับอ้าวมาแล้วครับ มาแล้วครับ อ้าวก๋วยเตี๋ยว10 บาทนี่นะครับ นี่ดูเขาวางนะครับ ลูกชิ้นหนึ่งแล้วก็อะไร อ้าว นะครับ นี่คือบรรยากาศในร้าน ราดแกง1อย่าง30 บาท2อย่าง35 บาท ครับ